สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับดอกกุหลาบบานสีแดงแบบใหม่สำหรับวันวาเลนไทน์กันนะคะ จากริบบิ้นนะ สวยๆ น่ารักน่ารักด้วยริบบิ้น 3 เส้นนะคะ นี่นะ พร้อมติดก้านใบนะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักกันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลย มีปืนกาวกรรไกรใบสำเร็จนะคะ ตัวนี้จะเป็นกลีบเลี้ยงนะ แล้วตัวนี้จะเป็นใบนะคะแล้วก็ก้านสำเร็จริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตาระฆังเบอร์ 2 ฟอราเทป เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้น 3 เส้นที่ความยาว 110 เซนติเมตรรวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่ 1 ขึ้นมา สวมด้วยเส้นที่ 2 เส้นที่ 3 นะ กดตรงรอยพับสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่ 1 แล้วเปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่ 2 ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐาน 3 เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐาน 6 จับเอาริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นไปด้านบน จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาด้านล่าง แล้วจับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่าง สอดเข้าตรงช่องนี้นะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ ดูริบบิ้นด้วยนะคะ ถ้าริบบิ้นบิดจับให้เข้าที่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง 6 เส้นนะคะ กดกดจับจับให้กระชับนะ ได้เป็นฐาน 6 กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับเอาริบบิ้นเส้นที่ 1 ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่ 2 เส้นที่ 2 จะทับด้วยเส้นที่ 3 เราจะมีริบบิ้น 3 เส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้น 3 เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกัน จับเอาริบบิ้นเส้นที่ 1 ด้านบนวางลงมา 1 ด้านล่างขึ้นมาด้านบน 2 ด้านบนวางลงมา 2 ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่ 3 ด้านบนวางลงมา 3 ด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะ เสร็จแล้วจับหมุนมา เราก็จะเหลือริบบิ้น 3 เส้นด้านบนเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันนะ จับเอาริบบิ้นเส้นที่ 1 ด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่ 2 สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะ ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมานะ เส้นที่ 3 ค่ะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา ดูริบบิ้นด้วยนะคะ ถ้าริบบิ้นบิดจับให้เข้าที่นะ เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะ จับให้เข้าที่อีกนิดนึง ในแบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมานับริบบิ้นข้าม 2 เส้นแล้วพาดนะ 1 2 จับริบบิ้นพาดมา 1 2 จับเอาริบบิ้นพาดมา 1 2 จับริบบิ้นพาดมา1 2 จับริบบิ้นพาดมาแบบนี้นะคะทีนี้เราจะเหลือริบบิ้น2เส้นจะไม่มีที่พาดแล้วนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้นะขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ ในแบบนี้ต่อเลยนะจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมานะ ได้แบบนี้นะคะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะลอดผ่าน2เส้น1 2แบบนี้นะคะทั้ง6เส้นเลยค่ะ นี่นะคะเสร็จแล้วจับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ แบบนี้นะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะเร็วไปไหมคะถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะคะแล้วก็ค่อยๆทำไปนะนี่นะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะจับริบบิ้นโค้งไปด้านหลังแล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้าในลักษณะนี้เสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกที่ตรงกับเส้นของเขานะให้ริบบิ้นเข้ามาด้านบนแบบนี้นะคะ ในแบบนี้ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมาทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2ทับด้วยเส้นที่3เส้นที่3ทับด้วยเส้นที่4เส้นที่4ทับด้วยเส้นที่5แล้วก็เส้นที่5ทับด้วยเส้นที่6เราจะมีริบบิ้นเรียงกัน6เส้นในลักษณะนี้นะเสร็จแล้วรวบมารวมกันนะคะจับหมุนให้เป็นเกสรนะเราจะหมุนอยู่ที่1รอบนะคะ นี่นะคือชนหนึ่งรอบแล้วนะคะเสร็จแล้วเราจะจับเอาริบบิ้นเส้นด้านนอกนะคะออกมาก่อนจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะลอดผ่านมา2ช่องนะนี่นะคะ1 2แบบนี้นะค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ นี่นะ ต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ จะได้แบบนี้เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะลอดผ่าน2เส้น1 2แบบนี้นะคะ ทั้ง6เส้นเลยค่ะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะ ในแบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าโค้งกลับไปด้านหลังในลักษณะนี้แล้วก็อ้อมไปด้านหลังเส้นที่ตรงกับเส้นของเขานะคะเสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกหน้าเส้นถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านซ้ายมือนะคะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเก็บปลายริบบิ้นกันนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกใต้เส้นที่ตรงกับเส้นของเขานี่นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะคะ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง ได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะ นี่นะคะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้ง6เส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ จับกลีบให้เข้าที่อีกนิดนึงนะคะ ดูความสวยงามนะ นี่นะคะ ได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะเอาก้านสำเร็จนะคะ เอากลีบเลี้ยงนี้เสียบลงไปนะคะ นี่นะ แล้วเราก็จะใช้ปืนกาวนะคะ ยิงตรงนี้นะ แล้วก็เอาดอกกุหลาบของเราเสียบลงไปนะคะ กดนิดนึงเพื่อให้กาวแห้งนะคะ นี่นะ จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะเอาใบของเรานะคะ ใบสำเร็จของเรามาติดตรงก้านนะ ดูความสวยงามนะคะ แล้วก็จะพันด้วยฟลอร่าเทปนะ นี่นะ จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาจัดระเบียบอีกนิดนึงนะคะ จัดใบให้เข้าที่สวยงามนะคะ ตามที่ชอบเลยนะ นี่นะคะ ได้แบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกกุหลาบบานสีแดงแบบใหม่สำหรับวันวาเลนไทน์ของเรานะคะ สวยๆ น่ารักน่ารัก เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ